เบรกนี้ชวนเธอนะเข้าโค้งนิดนึงฟิว
ค่ะ อุ๊ย แต่ละโค้งทางเดียวกัน
แหม คิดว่าคนละทางเออนี่มาทางเดียวกันถ้าทางจะแนวไปทางเดียวกันก็แนวตัวเลขไงจ๊ะเพราะมันใกล้แล้วใกล้เข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อยเออ
ค่ะ อืม อุ๊ยตายแล้วรู้ว่ายุเวอร์
สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมค่ะงวดเนี้ย
ค่ะ อืม
เราไปสัญจรออกที่จังหวัดบึงกาฬ
ตายเออ
เป็นยังไงนะใจฟูใจแม่มา
เขาต้องโฟกัสเลขรหัสไปรษณีย์ อะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อ๋อ
หรือยังไง?
เชอรี่ทำดีเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะทำเอาเหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยตามหาเลขมงคลเกี่ยวกับจังหวัดมากมายแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีตัวเลขมาค่ะขยับเข้ามาฟังใกล้ๆบันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาให้ดูแล้วนะจ๊ะเริ่มกันที่ลูกทุ่งสาวดอกแคท็อปไลน์ค่ะเจ้าของเพลงฮิตเมาแล้วโทรเออเมาแล้วโทรโทรหาใครอ่ะอาจจะเป็นแฟนเก่า
เออ ค่ะ อืม หือ เออก็ดีกว่าเมาแล้วขับ อันนี้เมาแล้วโทรเออ
เอออันนี้อันนี้ดีอันนี้ได้อ่าที่เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดภูเก็ตค่ะโดยเจ้าตัวค่ะเดินทางไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมที่ศาลเจ้าไหหลำค่ะที่ร่ำลือกันว่าท่านเนี่ยนะมักจะมาประทานพรเรื่องสุขภาพที่ดีและการงานที่ปังให้น้องดอกแคก็เลยตั้งใจเลยค่ะไปขอพรอย่างเต็มที่เพราะว่าเธอเนี่ยอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีงานปังๆเข้ามาด้วยค่ะและพอขอโชคขอลาภขอพรเสร็จปุ๊บนะแหมมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ต้องขอเลขต่อเลยเออลูกทุ่งสาวเขย่าเซียมซีค่ะขอโชคจากเจ้าแม่ทับทิมและเลขที่ได้ก็คือ
อืม ค่ะ คือ
เก้ากับเจ็ดจ้า
นี่ไง
หรือจะเจ็ดกับเก้า
นี่ไง
อันนี้ก็ได้เลยนะคะก็พุ่งไปที่แผงลอตเตอรี่สิคะจัดมาเลยค่ะหนึ่งใบนี่คือเลขแหมหกเจ็ดหนึ่งหกเก้าเจ็ดอุ้ยเลขสวย
นี่ นี่ไง เอ
นี่อ่ะและใครที่มาจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
อ อืม
วัดพระทอง
ค่ะ
วัดโบราณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ที่โผล่พ้นขึ้นมาจากพื้นดินเพียงแค่ครึ่งองค์เท่านั้นซึ่งสาวดอกแคเนี่ยก็ได้ไปไหว้ขอพรแบบจัดเต็มนะคะพร้อมทั้งถวายน้ำมันตะเกียงด้วยเขาเชื่อว่าเวลาถวายน้ำมันตะเกียงไปนะชีวิตเนี่ยมันจะสว่างสุขใสรุ่งโรจน์ว้าวอย่างนี้เลยเออนะคะ
ค่ะ อืม อืม เออ
อ้าวคุณผู้ชมค่ะจากภูเก็ตค่ะมาต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเออตามนางเอกลิเกคนสวยดีกว่าโอ้ยน้องปอยลูกท่าเรือดิฉันเห็นมาแล้วกับตาเนื้อสวยจริงๆ
ศรีอยุธยา อุ๊ยสวยจัง ค่ะ อืมสวยไหม สวยไหมตัวจริง?
สวยจริงๆน้องปอยลูกท่าเรือจากคณะสอนรามน้ำเพชรเนี่ยแหละค่ะคืออย่างที่รู้กันน้องปอยเนี่ยเขาสายมูสุดๆคุณผู้ชมมีเวลาว่างก็จะไปทำบุญกันตลอดเลยอย่างล่าสุดเนี่ยนะเธอเดินทางไปที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาไหว้แล้วก็ขอโชคกับองค์ท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องปอยเนี่ยศรัทธาแล้วก็เคารพนับถือมากๆเลยซึ่งมาวันนี้ค่ะมากราบไหว้ขอพรขอโชคมาฝากแบบบันเทิงไทยรัฐด้วย
เออ อืม ค่ะ นี่ไงรออยู่
หลังจากไหว้เสร็จปุ๊บไม่รอช้ารออะไรล่ะคะพ่อแม่พี่น้องจุดธูปกับองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะเลขที่ได้ก็คือ
ค่ะ
เจ็ด สี่ หกอ้าว
อื ม
เจ็ด สี่ หกอุ้ยธูปเขาหมดเร็วนะเธอ
ค่ะ เอฟเฟกต์ค่ะเออ
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษเออมันเป็นเอฟเฟกต์คุณผู้ชมค่ะนี่แหละเจ็ด
ค่ะ
สี่ หกค่ะอ่ะยังไงก็ขอให้พรุ่งนี้ทุกคน
อืม
รว
อืมดิฉันดูแล้วเลขรหัสไปรษณีย์จังหวัดบึงกาฬน่ะ
ย เก่งมาก
อำเภอเมืองคือ สามแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์เออ
เฮ้ยสามแปดศูนย์ศูนย์
แล้วเขาเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบเจ็ด เออ
เฮ้ยเชอรี่ทำดีนะเลขเบิ้ลอาจจะมาอ่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวแล้วกันเรไลไลฟ์สดค่ะ
ค่ะ นี่ไง
เดินทางไปไหว้พระที่วัดเกาะพญาแจ่งอำเภอปากเกร็ดค่ะจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นวัดที่มีพระอุโบสถเนี่ยใหญ่ที่สุดในอำเภอปากเกร็ดเลย
ค่ะ อุ๊ยสวยจัง
โดยลูกทุ่งสาวค่ะก็ได้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดมากมาย
ค่ะ
รวมไปถึงพญาแจ่ง
อ๋อ
แม่ทัพชาวมอญที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมและก่อนกลับค่ะก็ไม่พลาดที่จะเอาตัวเลขมงคลติดไม้ติดมือมาฝากด้วยครั้งนี้ลูกทุ่งสาวได้ขอเลขมงคลขอโชคขอลาภจากแม่ย่าสินีนาฏที่แกะสลักมาจากไม้ตะเคียน
อืม
ไม้ตะเคียนนี่ไม่ธรรมดาอายุเนี่ยสองร้อยป
ค่ะ สวยีมากเลย
เนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีการลุ้นหยิบเซียมซีไม่ได้เขย่านะ
ค่ะ อืม
อันนี้หยิบเอาเลยเลขที่ได้ก็คือเฮ้ยใจมันฟูเชอรี่
ค่ะ
เจ็ด หก ศูนย์
อุ๊ย เจ็ดมาเยอะนะ
เอ้าเจ็ดกับหกมาอีกแล้วนะเอ
เออ นี่ไง เจ็ดหก
อ
เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เอาล่ะเออ
เอาเอาละใจมันฟูใจมันมาคุณผู้ชมค่ะแหมเลขก็อยากถูกนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถ้า